หน้าลานพญานาคพี่น้อง บรรยากาศหน้าลานพญานาคพุ้นนะ คนอำเภอปากชมนะหลายเก่งเด้อ แตกโคบๆ เด้อ เนี่ยมันมีท่าลงเนี่ย ลงท่าเนี่ย ว่าเขาเจ้าก็ไปลอยกระทงหม่องนี้ โอ้ มีเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยพร้อม ว้าย ไม่มีกระทงไม่ให้เข้าครับผม โอ้ ตายหา บ่ได้ลงซะบัดนี้กว่า โอ้ย <laughs> บ่มีกระทง ก็สิลอยเจ้าของดอก สิลอยเจ้าของดอก เอาเจ้าของลอยดอก <laughs> ไปเบิ่งไปถ่าย ขออนุญาตลงไปถ่ายบรรยากาศลอยกระทง เพิ่นว่าไม่มีกระทงไม่ให้ลงพะนะว่า ข้อยน่ะเป็นคนมึนแหน่จักหน่อย ค่อยขอเพิ่นลง <laughs> เพิ่นก็บ่อยากให้แม่ขวางห่างกันเนาะ ไม่มีกระทงไม่ให้ลง อ้าว มากองอาญะอยู่นี่ละเนี่ยนะ มาติดอยู่นี้เนาะ ไปต่อก็บ่ได้นี่นะ หงายท้องลังงางก็มี <laughs> กระทงนะ บรรยากาศการลอยกระทงครับผม พุ้นนะ สาธุ ผู้บ่าวผู้เฒ่าอธิษฐานครับผม ลอยกระหงครับ มาลอยกระหง พุ้นนะ เบิ่ง อู้ น้ำไหลแฮงเติบเด้อ น้ำไหลแฮงเติบเด้อ อู้ น้ำไหลแฮงจังพี่น้อง น้ำไหลวืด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 วะ อุ้ย ปล่อยลงบัดเดียววืดไปฮอดพุ้นแล้ว ป๊าด ไปไวจัง น้ำไหลแฮงจัง พุ้นนะ ปล่อยบึดเดียววืดไปโลด อู้ น้ำโขงมันไหลแฮงเนาะ
มาถ่ายให้เอื้อยไป
พุ้นนะ ป๊าด ไปไวเก่ง โอ้โห เหยาอาลัด
โอ้ย เขียนดับครับ
ไปแม่ ไปไต่ไม้แม่
โอ้ ครับ
นี่ไปไต่ไม้เหียนดับนะ
ไล่ไปพุ้นแล้ว ไปแล้วครับ
เหียนดับ
ยาวเถอะครับ ดับไปได้ดอก
ตามหัวแล้วเนาะ โอ้ย ไหลแฮงจัง ปะวืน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 
น้ำขึ้นครับเนี่ย
น้ำขึ้น เขียเขาปล่อยน้ำอยู่เฮียนน่ะบ่
อาซีเมนครับ
เนาะ ไหลแฮงจัง วืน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  ว่ะ อ้าว ไปแล้ว
อันนี้ส่งแก่งลังแงงแฮะ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไป เฮาขึ้นไป
ไปครับ
เฮาบ่มี เฮามาผู้เดียว เฮาอยากอายคน บ่มีหมู่ลอยนะ
คือบ่มีอันไผมาลอยนะ
บ่มีผู้ลอยนำ
โอ้ย
โดด โดด
ผู้มาลอยนำ
เนี่ย โดดเดียวเอกะ
ฮะ แถวนี้ก็บ่มีบ่ครับ
โอ้ย บ่ได้ลอยดอกกระทง ถ้าลอยอังคารแถวเดียวแล้ว
บ่ได้ลอยกระทง ลอยอังคารก็ดีวะ
อันแนว บ่มีหมู่ บ่มีคู่ลอยเนี่ยนะ อันแนว อัศจรรย์ใจโอ แต่ปาท่องโก๋ก็ยังมีคู่ บัดหาอึ่งเผาตัวนี้ หาเขียดตะปาดสิเต้นซ้อนก็บ่มีหั้นแนว กำลังวะ ขึ้นไป ไม่มีคนลอยด้วย เราก็ขึ้นไป บรรยากาศข้างบนยังอุ่นหนาฝาคั่งครับผม
ได้ลอยกระทงซะ
บ่ได้ลอยแนว มาผู้เดียว มาผู้เดียวบ่มีหมู่ลอยนำเนาะ
โอ้ย หาผู้ลอยซะเนาะ
อยากอายลอยเนาะ ลอยผู้เดียวนะ
ครับผม
พี่ถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะ